Everybody, I said everybody, report to the dance floor. Yeah, Miss Turner is back. She's back.
ก็ที่ร้าน Art Room นะคะ เดี๋ยวไอติมเราสามารถได้กดได้เองได้นะเดี๋ยวโบกับโมเมจะพาไปดูวิธีขั้นตอนการทำดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ตามมาเลย
กดไอติมนะคะถ้วยไอติมวางไว้
อันนี้ก็ปริมาณก็ตามใจเราเลยค่ะ อยากกินเยอะกินน้อย step แรกนะคะ เรากดไอติมกันไปแล้ว ได้ถ้วยกันมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาคือ step ที่สองค่ะ เลือกท็อปปิ้งนะคะ
Cream, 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 cream. 내가 맘에 들었나요? 자 그럼 다가와요. 그냥 멍하니
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกัน
사랑해줄래? 나만 봐줄래?
หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะคะ พวกเราสองคนจะมาจัดการกับไอติมสองถ้วยนี้ค่ะ เยอะมากของโบกินหมดเหรอ
ใช่ ไม่หมดแน่เลย
ของโบเท่าไหร่เนี่ยถ้วยเนี้ย
ห้าสิบสองบาทค่ะ
ของโมเมห้าสิบหกบาทค่ะ แต่มันเยอะมาก กินกันเลย
I met you there like ice cream. I met you there like ice cream.